วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลอาจารย์ดีเด่นของสภาอาจารย์ศิริราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอาจารย์ดีเด่นทางปรีคลินิก ได้แก่รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสมฤดี ฉัตรสิริเจริญกุล อาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชวิทยา อาจารย์ดีเด่นทางคลินิก ได้แก่อาจารย์นายแพทย์เอกรินทร์ภูมิพิเชษฐ์ อาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์ และอาจารย์ดีเด่นสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พุทธินันท์แพทย์พิทักษ์ อาจารย์ประจำสถานเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์ โดยภายในงานมีคณาจารย์และบุคลากรร่วมแสดงความยินดี